เป็นสัญลักษณ์ของอาหรับไปแล้วด้วยมั้ง กิวไตฟาน Island North นะ นั่งรถมาตอนนี้ตอน6 โมงช่วงนี้เริ่มเข้าช่วงหน้าร้อนนะทุกคนพระอาทิตย์มันก็เลยขึ้นไวนิดนึง ตอนนี้เรากำลังเดินไปใน metro นะมันสามารถต่อไปได้หมดเลยนะทั้ง metro ทั้ง tram ตั๋วอันนี้จะใช้ได้ทั้ง metro แล้วก็ tram เลยนะฮะเมื่อกี้ก็คือเดินเข้าไปในสถานี tram แล้วแหละแต่ว่าไอ้มันมีตู้ขายอันนี้อยู่แค่ตู้เดียวแล้วก็มันเป็น out of service อยู่นะฮะก็คือน่าจะตู้เสียตู้มีปัญหาอะไรก็เลยต้องย้อนกลับมาที่ metro แล้วก็ซื้อใหม่นะทุกคนมันเป็น unlimited 1วันจะใช้ tram ก็ได้ metro ก็ได้ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้า ชานชาลา tram ก็จะเดินทางไปข้างหลังตึกสูงๆนั่นนะฮะ Lusail ที่เราเคยมาแล้วจะเห็นว่าเราพูด Lusail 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 บ่อยมากเพราะว่ามันเป็นต้นทางของสถานีรถไฟฟ้านะต่อรถไฟฟ้ายาวไปถึงฝั่งโน้นในเมืองแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่ห่างจากตัว Lusail นิดหน่อยแล้วก็เราก็ต่อ tram เข้าไปอีกนิดเดียวนะ สถานี tram คือมันจะมีห้องน้ำให้นะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำกำลังปวดฉี่อยู่พอดีเลยนะทุกคน อันนี้กว้างดีอยู่นะเดี๋ยวจะรีวิวห้องน้ำ tram แล้วกันเพราะว่าเหลือประมาณ10 นาทีกว่ารถจะมานะคือรถมันจะมาไม่บ่อยเหมือนกับรถไฟฟ้านะทุกคนนี่นะฮะก็มีส้วมมีถังขยะให้เรียบร้อยอันนี้ที่เป่ามือนะ ทำงานอุ่นดีนะเนี่ยอ่างล้างหน้าอันนี้เหมือนจะเป็นปุ่มฉุกเฉินอะไรสักอย่างนะทุกคนมีแอร์ให้ข้างในด้วยประเด็นคือมีแอร์ด้วย <laughs> ซึ่งถ้าถามว่าทำไมต้องมีแอร์ช่วงตอนนี้มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกแต่ช่วงหน้าร้อนนะคือมันไม่ไหวนะทุกคนยิ่งอยู่ในห้องนี้อีกเตาอบชัดๆบอกเลยสะอาดดีแล้วก็กว้างด้วยนะที่นี่แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะมาที่ประเทศกาตาร์นะแล้วก็กังวลเรื่องการเข้าห้องน้ำกลัวว่าจะไม่มีสายชำระบอกเลยว่าทุกที่มีสายชำระเหมือนกับที่ประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็นที่สถานีที่ห้องน้ำสาธารณะอื่นๆหรือว่าที่สนามบินหรือว่าที่ห้องพักที่โรงแรมอะไรเงี้ยก็มีสายชำระให้หมดนะ ก็สบายใจได้ ทุกคนเราเพิ่งเห็นคือตอนที่เรามาเราดูสายสีฟ้ามันมีสายสีนี้ด้วยและนี่คือชื่อสถานีที่เราจะไปแสดงว่ามันสามารถต่อตรงไปได้เลยนะทุกคนเนี่ยนี่สถานีที่เราจะไปอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ tram มาพอดีเลย tram ก็รูปร่างปุ๊กปิ๊กน่ารักเหมือนตัวหนอนตัวน้อย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีนี้แหละนะทุกคนแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งของเรานะ มาแล้วนะฮะทุกคนเวลาจะขึ้นคือเราจะต้องกดปุ่มตรงนั้นนะตอนที่เขากำลังจะกด ไม่งั้นมันก็จะไม่เปิดนะทุกคน
This tram is a Turquoise Line service to
แล้วก็ เข้ามาแล้วก็จะต้องแตะตรงนี้
This tram is for Rawdat Lusail.
ตอนนี้มาถึงข้างนอกเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นทางออก tram นะ ประตูที่1เอ๊ะ <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่ประตูนะทุกคน ประตูคือข้างๆนี้ เกือบเดินชนประตูแล้วไหมล่ะ นี่ Lusail ก็คือตึก 4 อันตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่ตึกนี่แหละ แล้วก็ มี ตึก มันก็คือตึก มันจะเป็นเนี่ย มันจะเป็นรางเหมือนราง tram นะทุกคน แล้วก็ ยาวไปถึงตรงโน้นอะ แต่ว่าเหมือนมันจะปิดนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยมันกั้นไม้ไว้ทุกที่เลยเนี่ย กั้นไว้อย่างเงี้ย feel เหมือนตอนไปตุรกีอ่ะ มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลย เหมือนจะไม่มีขบวนไหนวิ่งแล้วนะ แต่ว่าป้ายก็ยังคงทำงานอยู่นะ ถ้าเรามาเส้นสีม่วงเราก็จะมาลงที่สถานีนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปใต้ Lusail Tower นะฮะทุกคน ด้านหลังเรามันมีคาเฟ่ด้วยนะ แต่ว่าช่วงนี้มันช่วงเดือนรอมฎอน มันก็เลยถ้าจะกินอาหารซื้ออาหารร้านข้างนอกนี่ก็ห่อกลับบ้านอย่างเดียวเลยเห็นไหมเรารอเขาเดินอย่างนี้เลยเหรอ ไปกับเขาก็ได้นะทุกคน ที่เห็นข้างหน้าเรานี่ก็เหมือนเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรของ Lusail นะทุกคน นี่เป็นไฟแดงอยู่นะ แต่เขาก็เดินกันเราก็เลยเดินด้วยนะทุกคน ไปไหนมาไหนก็อย่าทำอย่างนี้นะทุกคนที่ว่ามันก็อันตรายแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นโซนที่คนไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะ ปกติคือคนไม่ได้เยอะเลย ตรง Lusail ตรงนี้นะทุกคนมันก็จะอยู่ใกล้ๆอุมสลามูฮัมเหม็ดเขตมันก็จะมีนานแล้วแหละ โดยเฉพาะอุมสลามูฮัมเหม็ดปัจจุบันคือเขาผลักดันให้มันพัฒนาขึ้นนะ รวมถึงตรงนี้ด้วยพวกตึกพวกอะไรใหญ่ๆนี่ก็คือเพิ่งเกิดขึ้นมาทั้งนั้นเลยนะคือระหว่างทางเนี่ยมันก็จะก่อสร้างกันอยู่เลย คือเพิ่งสร้างไม่นานนะทุกคน จะเป็นตึกเปล่าซะส่วนใหญ่ มีคาเฟ่เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะทุกคน ตรงนี้เป็นเหมือนน้ำพุนะทุกคน น้ำพุเต้นระบำอะไรเงี้ย แต่ว่ายังไม่เปิดนะทุกคน อย่างที่บอกคือมันเพิ่งสร้างใหม่ทั้งนั้นเลยอะ พวกตึกข้างๆนี้ก็สร้างใหม่ ทุกอย่างคือใหม่หมดนะฮะ ทุกคนเหมือนเราจะเจอดาราที่เราชอบนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศกาตาร์และเรามาอยู่กับน้อง ลาอีฟนะฮะทุกคนถ้าถามว่าทำไมเราถึงตื่นเต้น อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้จักประเทศกาตาร์เมื่อปี 2022 ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน FIFA World Cup หรือว่างานฟุตบอลโลกนั่นแหละ ก็จะเป็นมาสคอตของงานฟุตบอลโลกในปี 2022 นะฮะทุกคน เราชอบมากเลยคือเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบดูบอลดูก็ได้ ไม่ดูก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเราชอบตัวนี้เป็นพิเศษเลยนะทุกคนเป็นเหมือนผ้าสบันที่คลุมอยู่บนหัวกตรทุกคน แล้วก็มีผ้าลงมาอะไรเงี้ย คือเป็นสัญลักษณ์ของแถบอาหรับเลยประเทศส่วนใหญ่เขาก็จะคลุมกันอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นผ้าสีขาวแล้วก็สายคาดสีดำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาตาร์ซาอุหรือว่าประเทศอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นผ้าสีแดงขาว เขาจัดงานฟุตบอลโลกปี 2022 อ่ะคือเป็นครั้งแรกที่เราได้ยินชื่อประเทศกาตาร์แล้วก็เป็นครั้งแรกที่อยากจะมาประเทศกาตาร์แต่ว่าเราก็ทำการ pre-order ตัวลาอีฟนี่แหละจากประเทศกาตาร์ไปประเทศไทยคือก็ราคาก็หลักพัน แต่ก็ยอมเพราะว่ามาไม่ได้เนาะแต่ว่าราคาพอจะจ่ายได้อยู่เพื่อให้ได้น้องลาอีฟอยู่ในครอบครองนะฮะ จู่ๆก็ได้มาทำงานในประเทศกาตาร์แบบงงงงงงวยงงแบบเอ้านั่นแหละก็เป็น story คือตอนนั้นที่มีคนชวนมาทำงานที่ประเทศกาตาร์เราลืมไปแล้วนะว่าลาอีฟอะอยู่ประเทศกาตาร์แต่ว่า พอคิดไปคิดมา เอ๊ะทำไมกาตาร์มันชื่อคุ้นๆจังพอค้นไปค้นมา อ้าว น้องลาอีฟนี่เองก็เลยตกลงมาทำงานที่นี่เลยนะทุกคน ไม่ลังเลไม่คิดดวงสมพงษ์กับน้องลาอีฟยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ ก็อย่างที่บอกนะทุกคนตรงนี้ก็เป็นจุดที่กำลังพัฒนาแล้วก็กำลังสร้างมันขึ้นมาตึกใหม่ๆเกิดขึ้นมาเพียบเลยแบบเป็นตึกเปล่าๆเงี้ยจริงๆมันก็มีอะไรแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีน้อยยังไม่ได้เยอะมากนะทุกคนจะเห็นคนงานที่เป็นคนงานก่อสร้างกรรมกรเนี่ยเยอะหน่อยนะฮะเรามาลงรถแท็กซี่ตรงนี้แล้วเราก็นั่ง ออกมาตรงนี้แล้วก็อ้อมออกมาตรงนี้อ้อมมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เดินมาอยู่ตรงนี้นะทุกคนตอนนี้แล้วก็อันนี้ก็คือตึก4อันตรงนี้ และตอนนี้เราก็จะเห็นฉลามกำลังลอยอยู่ตรงกลางตึกจริงๆไม่ใช่ลอยห้อยอยู่ไฟ LED อยู่รอบๆตัวนะทุกคนแต่ว่าช่วงกลางวันมันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ตอนนี้เขากำลังมีการบูรณะหรือว่าเช็ดกระจกอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะทุกมันก็เลยจะต้องดึงสายลงมาหิ้วอยู่อย่างนี้นะฮะมีคนหิ้วอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีอีก2คน <laughs> เอาจริงๆรู้สึกอันตรายยังไงไม่รู้นะทุกคนมันห้อยอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วก็เขาดึงไม่ให้ลมมันทำให้แกว่งเกินไปอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้รถดึงมันก็ดูน่าปลอดภัยกว่าดีเนาะทุกคน ข้างหน้าเราตอนนี้ก็คือคิวไตฟาน Island North ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะเป็นเกาะเทียมอีกเกาะหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก The Pearl กาตาร์นะก็จะเป็นเกาะเทียมเหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้ใหญ่เท่า The Pearl แล้วอันนี้มันก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตึก4อันตรงนี้พอดีนะเกาะเกิดใหม่จริงๆอ่ะผืนทรายแล้วก็ไม่ได้มีตึกไม่ได้มีอะไรเลยนะทุกก็มีอยู่บ้างแต่ว่ากำลังสร้างอยู่ทั้งนั้นเลยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นน้องลาอีฟอีกหนึ่งตัวกำลังรินชาอยู่นะทุกคนก็สัญลักษณ์ของอาหรับไปแล้วด้วยมั้งคนอาหรับก็จะชอบกินชานะทุกคนเนี่ยกินเช้ากินเที่ยงกินเย็นกินก่อนนอนกินได้ตลอด จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เขาต่อออกมาเหมือนกันคือมันจะไม่ใช่ชายหาดเดิมๆมันจะเป็นการถมทะเลแล้วก็ต่อออกมานั้นสร้างเป็นเขื่อนกั้นออกมาข้อดีของการทำอย่างนี้คือเราจะได้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญป้องกันการกัดเซาะของน้ำทะเลด้วยแต่ว่างบประมาณสูงมากนะฮะแต่ก็นั่นแหละประเทศกาตาร์ก็เป็นประเทศที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกไม่หวั่นอยู่แล้ว <laughs> ถ้าสงสัยว่า ไม่รู้สงสัยกันหรือเปล่าเราไปเที่ยวคนเดียวตลอดเนี่ยเราถ่ายรูปถ่ายอะไรยังไงนะ คำตอบคือ นี่จ้ะ อันนี้จ้ะ <laughs> หนีบโทรศัพท์ไปข้างบนหรือว่าบางทีก็หนีบกล้องถ่ายรูปนะทุกคนคือเมื่อก่อนอะเราไปเที่ยวแล้วก็จะไม่ค่อยสนใจในการถ่ายรูปอะไรสักเท่าไหร่ก็แค่ถ่ายรูปวิวถ่ายรูปอะไรพอทีหลังก็ไปไหนมาไหนแล้วแบบไม่ได้ถ่ายรูปตัวเองอะไรเงี้ยอยากจะมีรูปตัวเองบ้างก็เลยใช้วิธีนี้เอานะฮะทุกคนแต่ว่าก็ต้องดูแล้วแต่ที่แล้วแต่ประเทศด้วยนะ ระหว่างทางก็คือแบบมีการก่อสร้างอยู่ตลอดเลยนะทุกคนแล้วก็จะเห็นกรรมกรทำงานอยู่เรื่อยๆตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาน่าจะกำลังจะปลูกต้นไม้นะทุกคนแต่ยังไม่ได้ปลูกเขาพยายามปลูกต้นไม้ให้แบบเป็นพื้นที่สีเขียวเยอะมากเลยนะ ตรงนี้ก็คือไม่แน่ใจว่ามันขึ้นเองหรือว่าปลูกนะทุกคนแต่คิดว่าเขาน่าจะปลูก มั้ง แต่มันดูแบบสเปซสปะเหมือนเป็นวัชพืชเลยอ่ะ อันนี้คือรูปโครงการทั้งหมดที่เสร็จแล้วแต่อันนี้เป็นรูปจำลองนะเมื่อกี้เราเดินเข้ามาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ให้ทุกคนชมบรรยากาศตรงนี้เจอน้องลาอีฟตรงนี้น้องลาอีฟตัวที่2นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะเนี่ยครับทุกคนข้างหลังก็จะเป็นเกาะเทียมที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้เรากำลังอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคน สร้างตั้งแต่ปี 2549 เปิดตัวครั้งแรกในปี 2022 ในงานบอลโลกสนามกีฬาใหญ่สีทองทองนะฮะทุกคนตรงนั้นแหละเป็นหนึ่งในสนามกีฬาที่ใช้แข่งขันงาน FIFA World Cup เมื่อปี 2022 เหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้เราเดินมาถึงที่ tram แล้วนะทุกคน มองซ้ายมองขวาถนนว่างก็ไปได้เลยก็คือ feeling เหมือนตอนอยู่ตุรกีเลยนะทุกคนก็คือแบบสามารถเดินข้ามไปได้เลยอ๋ออันนี้สำหรับลงเท่านั้นนะทุกคน เรามาช้าไปประมาณ 30 วินาทีนะรอ รถขบวนใหม่นะนี้เราอยู่สถานีนี้นะทุกคนเมื่อกี้เรามาตรงนี้ใช่ไหม ก็มานี่มานี่มานี่ลงตรงนี้แล้วก็เดินมาเล่นตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้จากนั้นเราก็จะเดินทางลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปต่อเมโทรนะ อ้าวมันไม่เปิดให้หรอ ปกติมันจะสามารถเข้าไปรอข้างในได้อะแต่ว่าอันนี้มันรอไม่ได้ อาจจะประตูเสียเดี๋ยวลองดูตู้ถัดไปเนาะ มันก็จะมี ได้อยู่ ที่สถานีแทรมมันอยู่ด้านนอกอยู่แล้วทำไว้เผื่อช่วงที่ อากาศร้อนมากๆหรือว่าช่วงกลางคืนของช่วงหน้าหนาวที่แบบอากาศมันจะหนาวนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะเข้ามาอยู่ข้างในนี้อุณหภูมิก็จะเหมาะสมจุดจอดรถบัสบางจุดนะฮะก็จะมีตู้ให้เราได้มานั่งรอจะได้ไม่ต้องทนร้อนทนหนาวข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าอาหรับเป็นอะไรที่ ช่วงหน้าร้อนก็จะร้อนมากๆเลยและช่วงหน้าหนาวก็จะหนาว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 นะฮะก็เลยนี่แหละจะต้องมีอย่างนี้ ตอนนี้มันมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ไม่ได้ร้อนมากนะ แต่ว่าแดดคือจ้ามากหรือว่าเราอยู่ในรถไฟฟ้านานก็ไม่รู้นะ ตายหยีแล้วเนี่ย แล้วก็ภาพตัดนิดนึงนะ ตอนแรกเราจะหาซื้อสายตัว USB SATA ส่งข้อมูล เราตัดต่อวิดีโอเนี่ยเราใส่ใน SSD นะทุกคนเพื่อตัดต่อแบบ real time แต่ว่าสายมันหาย พอมาปุ๊บมันไม่มีอาจจะเนื่องด้วยที่เนี่ยเขาไม่ได้นิยมทำคลิปวิดีโอหรือว่าอะไรมากมายขนาดนั้นมันก็เลยไม่ได้ค่อยมีคนใช้นะครับทุกคนมีแค่สายชาร์จที่เป็นแบบ 2.0 2.0 2.0 ทั้งนั้นเลยซึ่งมันช้ามากๆ มันไม่พอก็เลย ซื้อ SSD ตัวใหม่ทุกคนทำเพื่อทุกคนนะ เพื่อที่จะเอาสายด้านใน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปถัดๆไปด้วย แล้วใครที่อยาก